เตือนภัย สาวปรี๊ดแตกเหมือนถูกปล้น เจอมุขให้นั่งฟรี กลับโดนบังคับสั่งอาหาร แชร์กันสนั่นในโลกออนไลน์ โดย เฟซบุ๊ก นันทมนลักษณ์ วรธราธร ได้โพสต์เรื่องราวเตือนภัย โดยระบุข้อความว่าได้พาครอบครัวไปเที่ยวหัวหิน จากนั้นคุณแม่รู้สึกเมื่อยจึงพาท่านไปนั่งเก้าอี้ริมหาด และพบว่ามีพนักงานร้านอาหารมาขอให้สั่งอาหาร เพื่อจะได้นั่งเก้าอี้ฟรี พอจะสั่งน้ำเปล่า พนักงานร้านอาหารก็ยังร้องขอให้สั่งอาหารมากกว่านั้นและเมื่อสั่งอาหารไปแล้วสองอย่าง ก็ยังแย้งกลับมาให้สั่งสี่อย่าง ด้วยความอยากที่จบปัญหาจึงสั่งไปสี่อย่างตามที่พนักงานแจ้งไว้ แต่ภายหลังกลับนำอาหารมาเสิร์ฟถึงแปดจาน ทำให้รู้สึกแปลกใจ เพราะสั่งไปเพียงสี่จานเท่านั้น ขณะที่ฝ่ายพนักงานแจ้งว่าเป็นกติกาของทางร้าน เพราะนั่งโต๊ะที่มีเก้าอี้แปดตัว ต้องเป็นสองบิลจึงได้อย่างละสองจานปรากฏว่าฝ่ายคุณกุ้งเกิดความไม่พอใจ เพราะไม่มีการบอกกติกาแต่แรก มิเช่นนั้นคงไม่นั่งเก้าอี้อย่างแน่นอน แต่ฝ่ายพนักงานร้านยังอ้างว่าบอกกติกาไปและญาติของคุณกุ้งที่มาด้วยกันก็รับทราบแล้ว ทำให้คุณกุ้งยิ่งไม่พอใจเข้าไปอีก เพราะครอบครัวไม่มีใครทราบเรื่องนี้ สุดท้ายจึงเรียกเช็คบิลทันที ก็พบว่าราคาอาหารได้แก่ มะพร้าวปั่น สองร้อยสี่สิบ บาทข้าวผัดกุ้ง สี่ร้อย บาท ยำรวมมิตรทะเล ห้าร้อย บาท หอยนางรมสด ห้าร้อย บาท กุ้งชุบแป้งทอด ห้าร้อย บาท น้ำ สี่สิบ บาท น้ำแข็ง หกสิบ บาท โค้ก สามสิบ บาท รวมเป็นเงิน สองพันสามร้อย บาท แฟนของคุณกุ้งจึงโต้แย้งไปว่าอาหารแพงมากเลยนะครับ ซึ่งฝ่ายพนักงานร้านบอกแต่เพียงว่าก็ขายตามราคา ทำให้คุณกุ้งรู้สึกไม่พอใจโพสต์ระบุว่าเหมือนกับถูกปล้น ก่อนนำเรื่องราวดังกล่าวมาเล่าเตือนให้สังคมออนไลน์รู้ทันร้านอาหารที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ หลังจากที่มีการโพสต์เรื่องราวออกไป ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โดยส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้คล้ายๆกัน อีกทั้งด้านเจ้าของร้านได้ออกมาโพสต์ว่าคุณกุ้งบิดเบือนความจริง และทางร้านก็อยากจะชี้แจงเหมือนกันล่าสุดคุณกุ้งได้โพสต์อีกครั้งว่าเรื่องราวที่โพสต์เตือนภัยกันไปนั้นไม่มีการใส่สีตีไข่นะคะ กุ้งมีหน้าที่การงานที่ดีทำถนอมตัวเองมาทั้งชีวิตไม่มีความจำเป็นต้องใส่ร้ายใครเพื่อให้ตัวเองเป็นข่าว กุ้งโดนมากับตัว กุ้งก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆเพื่อให้เขาไม่โดนแบบกุ้ง ความหวังดีกุ้งมีแค่นี้กุ้งไม่มีความจำเป็นจะต้องแต่งเรื่องให้ใครเดือดร้อน และกุ้งเองก็ไม่ว่างมากพอจะมานั่งนึกเนื้อเรื่องเขียนยาวเป็นหางว่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ